ถ้าเกิดทำได้
จ้าดาสวัสดีตีห้าที่สดใสนะคะ เย่ภารกิจสำเร็จแล้ว และจากนั้นเราก็
ผู้น่ารักนี่เอง หัวข้อในวันนี้ก็คือ แปด สิ่งที่เลิกทำแล้วที่ช่วยให้ชีวิตรู้สึกสบายขึ้น สบายทั้งกาย
ตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตแปลงร่างไปเป็นคนสวยแล้วนะคะ ดีดนิ้วแล้วไปเลยนะหนึ่งสอง ก็เหมือนเดิมเฮ้ยไม่ได้เราต้องแบบเราต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง เราต้องสร้างแบบ คำดีๆให้กับตัวเอง
ค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็ภูมิแพ้ขึ้น ตันดัง ไม่ไหว น้ำมูกไหลมาเป็นสายน้ำ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Vlog One Day with Pari ปาริ มาในหัวข้อเรื่องพัฒนาตัวเองยังไงให้ดีขึ้นภายในหนึ่งวัน
วันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะว่าเราอะสามารถตื่นตีห้าได้ จริงๆนาฬิกาปลุก แต่ก็อาจจะมีบ้างที่จะแบบว่า
เป็นแบบว่ายังไม่สื่น ยังไม่ซื่นยังไม่ซวงยังไม่เซา
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการเปิดแบบ feel พอดแคสต์ก็เป็นพอดแคสต์ของพี่พี่นัทนะคะ ไม่ใช่นัทนิสานะคะ เป็นพี่พีนัทบัตเตอร์ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาแบบทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชอบชอบชอบพี่เขามากพี่เขาแบบทำแบบเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขาแล้วก็เป็นพวกแบบพอดแคสต์ self self love self love ประมาณนี้ก็เป็นการแบบดูแลตัวเอง หรือจะเป็นการแบบว่า ครีเอทีฟใช่การตัดต่ออะไรมันคือในช่องพี่เขาแบบนี้มันก็เลยแบบชอบมาก
ถ้าใครอยากไปดูตามนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องพี่พีนัมบัตเตอร์ได้เลยนะคะ
คือชื่นชอบอะไรดีๆก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ
และวันนี้ที่สำคัญเลยนะคะ เราจะมาทำ challenge ไปด้วย challenge นี้ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ มั้ง หนึ่งร้อยบาทภายในหนึ่งวัน ตบมือ และที่สำคัญนะคะ ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องอย่าลืมทำให้ตัวเองอะมีความสุขในทุกๆวันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ากิจกรรมวันแรกเราจะทำอะไรบ้าง ตะดัน กล้วยทอด แล้วก็ข้าวห่อที่เราไปซื้อมา งบวันนี้เราใช้ไป ห้าสิบบาท เหลือ ห้าบาท เราจะพาเราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการทำไฟนอลวิชาที่เรารัก รักไหม ถ้ารักได้คะแนนเต็ม รัก รักออปุยค่ะ
ขอ ขอดูเบื้องหลังหน่อยค่ะ นะคะ มีคนมาปรึกษา
แย่ ไม่ใช่หน้าหมานะคะ
ถูก เป็นแอคงานของเรานะคะ เป็นทำเกี่ยวกับระบาย
ณ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เราเป็นดาราสาวค่ะ ถูกโดนสัมภาษณ์
สิ่งที่เราได้จากตลาดนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวกุ้ง เป็นเกี๊ยวแบบเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวหมู เคบับ แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ใช้งบเกินแบบเกิน เกิน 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 วันนี้นะคะ ใช้งบเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองล่ะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไส้หมูเด้ง ยอดมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ห้าทุ่มสิบห้าเราตัดคลิปเสร็จแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะต้องส่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปอาบน้ำเข้านอนนะคะ ตาจะปิดแล้วนะคะ ขอลาตัว เอ้ย ขอตัวลา ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีตอนห้าทุ่ม บ๊ายบายค่ะ enjoy นะคะ